สวัสดีครับผมสมศักดิ์นะครับจากนายหน้าอสังหาฐิติ พบกันในวันเสาร์ที่ 26 มิถุนายน 2563 นะครับก็เช่นเคยนะครับทุก วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับสมศักดิ์ก็จะนำข้อมูลที่สำคัญทางเศรษฐกิจนะครับมาพูดคุยกับท่านนะครับ ต้องเรียนท่านทั้งหลายแบบนี้นะครับด้วยการมาและการระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะครับมันส่งผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยนะครับอย่างหนักหนาสาหัสเลยนะครับทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับต้องบอกว่า ทรุดตัวลงนะครับ อย่างแบบ น่ากลัวมากเลยนะครับน่ากลัวเกินกว่าที่เราเคยคาดไว้นะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับปรับลด GDP ของประเทศไทยนะครับจากเดิมนะครับว่าGDP ในประเทศไทยนะครับในปี 2563 นะครับจะติดลบ 5.3% นะครับแต่ตอนนี้ปรับใหม่นะครับเป็นติดลบ 8.1% เลยนะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับมันก็ทรุดตัวลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ต้องเรียนท่านอย่างนี้นะครับตัวเลขนะครับล่าสุดนะครับติดลบ 8.1% เนี่ยนะครับถ้าไปเทียบกับปี 40 นะครับในช่วงต้มยำกุ้งเนี่ยนะครับตอนนั้นช่วงต้มยำกุ้งเนี่ยเราติดลบเพียงแค่ 7.6% นะครับ แสดงว่าปีนี้เนี่ยนะครับเศรษฐกิจเนี่ยหนักหนาสาหัสกว่า ช่วงต้มยำกุ้งในปี 40 อีกนะครับ นอกจาก ตัวเลขทาง GDP ที่มันติดลบไปขนาดนี้แล้วนะครับตัวเลขส่งออกตัวเลขการบริโภค ภายในประเทศการลงทุนของ ธุรกิจต่างๆเนี่ยนะครับก็ติดลบไป เยอะพอสมควรเลยนะครับก็เดี๋ยวนี้ผมสมศักดิ์นะครับจะมาชวนท่านคุยเกี่ยวกับตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญเหล่านี้นะครับ ก็ติดตามผมนะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันเกี่ยวกับตัวเลขที่สำคัญสำคัญนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานของผมนิดนึงนะครับตอนนี้นะครับผมรับงานขายนะครับที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับเนื้อที่เนี่ย176 ตารางวานะครับ ใกล้กับสี่แยกราชเทวีนะครับก็คือเดินจาก ที่ดินนะครับไปสี่แยกราชเทวีเนี่ย นิดเดียวนะครับถ้าท่านกำลังมองหานะครับที่ดินกลางใจเมืองอย่าง แถวราชเทวีนะครับสี่แยกราชเทวีเนี่ยนะครับก็ติดต่อผมได้นะครับตาม ID Line ข้างล่างนะครับลองติดต่อมาคุยกันก่อนนะครับ โอเคนะครับขายของเสร็จแล้วนะครับเรามาดูตัวเลขที่สำคัญนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยกันนะครับว่า เศรษฐกิจของไทยมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เริ่มจาก GDP ปี 2563 มันก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับขออนุญาตอ่านนิดนึงนะครับก็คือเดิมทีเนี่ยนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยคาดว่าปีนี้นะครับจะติดลบ 5.3% นะครับแต่ตอนนี้นะครับปรับนะครับเป็นติดลบ 8.1% นะครับอย่างที่บอกนะครับตัวเลข 8.1% เนี่ยนะครับต่ำ ติดลบเนี่ยมากกว่า สมัยต้มยำกุ้งนะครับปี 40 เนี่ยตอนนั้นเราติดลบแค่ 7.6% นะครับ แล้วอะไร ส่งออกนะครับมาดูตัวเลขส่งออกนะครับจากเดิมเนี่ยนะครับ คาดว่าจะติดลบเนี่ยนะครับ 8.8% นะครับตอนนี้ปรับนะครับว่าคาดว่าปีนี้เนี่ยครับ2563เนี่ยจะติดลบอยู่ที่ 10.3% นะครับ มาดูนะครับ ตัวเลขนักท่องเที่ยวนะครับเดิมทีเนี่ยนะครับเราคาดว่าจะมี นักท่องเที่ยวเนี่ยมาประมาณสัก15ล้านคนปีนี้นะครับตอนนี้ก็ปรับเหลือแค่8ล้านคนนะครับ การลงทุนของภาคเอกชนนะครับเดิมทีเนี่ยคาดว่าจะหดตัวแค่ 4.3% นะครับแต่ตอนนี้คาดการณ์ใหม่นะครับการหดตัวการลงทุนของภาคเอกชนเนี่ยติดลบ 13% เลยนะครับจาก 4.3 นะครับเป็นหดตัวเนี่ยติดจากหดตัว 4.3% เป็นหดตัว 13% เลยนะครับ การบริโภคนะครับก็ ลดลงนะครับลดลงนะครับจากเดิมเนี่ยตั้งไว้ที่ การบริโภคก็คาดไว้นะครับจากเดิมที่หดตัวแค่ 1.5 นะครับตอนนี้ก็ หดตัวเนี่ยปรับลดไอการ พยากรณ์ตัวนี้นะครับเหลือหดตัว 3.6% นะครับจากเดิม 1.5 เป็น 3.6% นะครับ นี่คือสภาวะนะครับตัวเลขที่สำคัญภายในประเทศนะครับไปดูสถานการณ์นะครับของต่างประเทศนะครับที่ผมเอาจากไอข้อมูลจาก IMF มาเนี่ยนะครับ IMF เนี่ยคาดการณ์นะครับเศรษฐกิจโลกนะครับปี 63 เนี่ยGDP เนี่ยจะติดลบนะครับจากเดิมเนี่ยคาดไว้ว่าจะติดลบแค่ 3% นะครับแต่ตอนนี้ปรับใหม่แล้วนะครับเป็นติดลบ 4.9% เลยนะครับ แล้วมาดูประเทศสำคัญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเดิมทีเนี่ย IMF เนี่ยคาดว่าจะติดลบแค่ 5.9% นะครับของ GDP นะครับติดลบ 5.9% แต่ตอนนี้ปรับใหม่นะครับอเมริกาเนี่ยจะติดลบนะครับ 8% เลยนะครับ ข้ามไปดูทางยูโรนะครับจากเดิมเนี่ย IMF คาดว่าจะติดลบ เศรษฐกิจเนี่ย GDP เนี่ยจะติดลบแค่ 7.5 นะครับตอนนี้เป็น 10.2 นะครับ ของจีนเนี่ยดีหน่อยนะครับไม่ติดลบนะครับแต่ก็ การขยายตัวของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับปีนี้เหลือแค่ 1% เท่านั้นนะครับ ส่วนพี่ไทยของเรานะครับโอ้โห IMF เนี่ยคาดว่านะครับปีนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยจะติดGDP เนี่ยติดลบ 7.7% เลยนะครับ ไอ้ตัวเลข 7.7% เนี่ยนะครับต้องบอกนะครับเป็นตัวเลขที่มากที่สุดนะครับในภาคอาเซียนนี่เลยนะครับในประเทศในอาเซียนนี่เลยนะครับเพราะประเทศอื่นเนี่ยนะครับอย่างตัวมาเลเซียเนี่ยติดลบแค่ 3.8 นะครับฟิลิปปินส์เนี่ยติดลบ 3.6 อินโดเนี่ยติดลบแค่ 0.3 นะครับเวียดนามเนี่ยดีมากๆเลยนะครับไม่ติดลบนะครับอัตราการขยายตัว เศรษฐกิจเนี่ยยังอยู่ที่ 2.7% เลยนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยนะครับ พูดคุยนะครับเกี่ยวกับตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับภายในประเทศนะครับที่ได้มาจากธนาคารในประเทศไทยแล้วนะครับแล้วก็พูดถึงเศรษฐกิจโลกนะครับที่เป็นรายที่ได้มาจากรายงานของ IMF เนี่ยนะครับ ต้องเรียนท่านอย่างนี้นะครับในความรู้สึกผมส่วนตัวเนี่ยนะครับ ตัวเลขพวกนี้นี่นะครับมันไม่ใช่ตัวเลขสุดท้ายนะครับมันเป็นตัวเลขณขณะนี้เท่านั้นเองนะครับ ผมเชื่อว่านะครับไปสักเดือน2เดือนเดี๋ยวทั้งธนาคารในประเทศไทยเอ่ย IMF เอ่ยนะครับก็ต้องปรับตัวเลขอีกนะครับ ทำไมผมเชื่อแบบนั้นนะครับเพราะอย่างนี้นะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ย ตอนนี้มันยังไม่หยุดนิ่งนะครับมันยังไปเรื่อยนะครับสถานการณ์ก็พัฒนาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ หลายๆประเทศก็ยังติดไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มจำนวนผู้ติดเชื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับงั้นโอกาสที่เศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกจะได้รับผลกระทบพวกนี้มีเยอะเลยนะครับ ถามว่าหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับก็เศรษฐกิจโลกหลายๆประเทศติดเชื้อเนี่ยแต่ภายในประเทศเราเนี่ยค่อนข้างนิ่งนะครับตอนนี้เราไม่พบผู้ติดเชื้อภายในประเทศนะครับภายในประเทศเนี่ยนะครับ30 กว่าวันแล้วนะครับตัวเลขติดเชื้อ ที่มาทุกๆวันเขาประกาศเนี่ยนะครับ ก็มาจากคนไทยที่มาจากต่างประเทศทั้งนั้นนะครับคนไทยไม่นั่น คนไทยภายในประเทศตอนนี้ไม่ได้แพร่เชื้อไม่มีการติดเชื้อแล้วนะครับเราก็น่าจะสามารถ ผลักดันเศรษฐกิจให้เดินหน้าได้นะครับ ต้องเรียนแบบท่านแบบนี้นะครับท่านเข้าใจแบบนี้ก็ถูกนะครับไม่ผิดนะครับเพียงแต่ว่า อยากจะบอกงี้นะครับตอนนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ย พึ่งพาเศรษฐกิจโลกค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะรายได้หลัก2ทางของเรานะครับก็คือการส่งออกแล้วการท่องเที่ยว นะครับ ซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศไทยในขณะนี้เลยนะครับ ลองคิดดูนะครับสถานการณ์ต่างประเทศเนี่ยนะครับหลายๆประเทศเนี่ยเศรษฐกิจติดลบเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยนะครับ เศรษฐกิจเขาบ้านเขาก็ไม่ดีนะครับก็คือ กิจการใหญ่ๆหลายๆกิจการก็ปิดตัวลงนะครับพอปิดตัวลงก็ต้องเลิกออฟคนออกนะครับก็ต้องเลิกจ้างคนออกหรือหลายๆบริษัทยังอยู่ได้นะครับแต่ก็ต้องเลิกจ้างนะครับตัวเลขตกงานในต่างประเทศหลายๆประเทศเนี่ยก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ พอมีคนตกงานเยอะแยะอย่างเงี้ยกำลังซื้อมันก็ไม่มีถูกไหมครับกำลังซื้อมันก็ไม่มีนะครับหรือหลายคนยังมีกำลังซื้ออยู่ก็ตอนนี้เนี่ยก็ต้องประหยัดเขียมมันสุดฤทธิ์เลยนะครับใช้ภาษาจีนเลยเขียมมันสุดฤทธิ์เลยอะไรที่ไม่ คิดว่ามันเป็นของสิ้นเปลืองก็ไม่ซื้อนะครับหรืออะไรที่มันเป็นของจำเป็นนะครับแต่ ใช้ในจำนวนน้อยนะครับลดจำนวนการใช้ให้น้อยลงหรือเปลี่ยนไอของที่จำเป็นเนี่ยเปลี่ยนเป็นอันอื่นได้ไหมอ่ะเปลี่ยนเป็นอันอื่นที่มันถูกลงนะครับ มันก็เหมือนกับประเทศไทยนะครับไอตอนนี้สถานการณ์เศรษฐกิจหลายๆประเทศเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยก็เหมือนประเทศไทยนะครับเราก็แบบเดียวกันเลยนะครับเราก็มีปิดการปิดกิจการ คนงานตกงานนะครับกำลังซื้อภายในประเทศไม่มีนะครับคนก็ใช้จ่ายน้อยลงเหมือนกันหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับโอกาสที่เขาจะมาซื้อข้าวซื้อของในประเทศไทยเนี่ยก็น้อยลงนะครับขณะเดียวกันเงินในกระเป๋าไม่มีก็ไม่มีอารมณ์จะมาเที่ยวแล้วครับก็เรื่องเที่ยวก็คงเก็บไว้ก่อนนะครับเอาเรื่องปากเรื่องท้องให้รอดซะก่อนนะครับ ดังนั้นนะครับอย่างที่บอกนะครับภาวะเศรษฐกิจโลกไม่ดีอย่างนี้นะครับโอกาสที่ประเทศไทยจะฟื้นตัวตอนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งครับก็คงต้องรอให้เศรษฐกิจในหลายหลายประเทศเนี่ยนะครับกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับพอเขามาดีเนี่ยเราก็จะดีตามเขานะครับเพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยพึ่งพากับเศรษฐกิจต่างประเทศเนี่ยเศรษฐกิจโลกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะไหนๆเราคุยเรื่องการส่งออกไปแล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะคุยนิดนึงนะครับเมื่อกี้จากตัวเลขที่เราคุยเรื่องการส่งออกเนี่ยนะครับก็คือ การส่งออกในปีที่ ปีนี้เนี่ยครับที่เราคาดว่า เดิมทีเนี่ยจะติดลบแค่ 8.8% เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ติดลบเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 10.3% นะครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับต้องบอกนะครับตัวเลขการส่งออกในปีในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยออกมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับหดตัวไปนะครับประมาณ 22.5% เลยนะครับต้องบอกนะครับเป็นตัวเลขหดตัวที่ต่ำที่สุดใน เป็นตัวเลขการส่งออกที่ต่ำที่สุดในรอบเนี่ย4ปีเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับอุตสาหกรรมที่สำคัญของประเทศไทยเนี่ยนะครับเช่นการส่งออกรถยนต์เนี่ยติดลบไป 6.2% เลยนะครับ แล้วอะไรอ่ะพวกอัญมณีเครื่องประดับเนี่ยก็ติดลบไป 75% เลยนะครับโอ้โหรายได้ก็หายไปเยอะนะครับอันนี้คือขาของการส่งออกนะครับ ไปดู ไอ้ขาของการท่องเที่ยวบ้างนะครับการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ จากเดิมเนี่ยนะครับเขา คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยว มาในประเทศไทยเนี่ยปีนี้15ล้านคนตอนนี้ก็เหลือแค่8ล้านคนแล้วนะครับแสดงว่ามีนักท่องเที่ยวหายไปจากประเทศไทยเนี่ยประมาณถ้าตามรายงานเนี่ยนะครับ7ล้านคนนะครับตอนนี้เราไม่มีเงินถ้าสมมติว่าตามปกติเขาเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีรายได้จากคน7ล้านคนที่ตรงนี้นะครับเอามาใช้จ่ายกันแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับเหลือแค่8ล้านคนแล้วนะครับและในความคิดของผมนะครับไอ้8ล้านคนเนี่ยเราก็มาคิดต่อนะครับ8ล้านคนเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้นี่มันเที่ยวกันไปกี่คนแล้วแล้วมันเหลือกี่คนเนี่ย ถามว่าเราทำไมเราต้องรู้ว่าก่อนหน้านี้มันไปเที่ยวแล้วเที่ยวไปแล้วเนี่ยแล้วตอนนี้เหลือจะมาเที่ยวไอ้ปลายปีเนี่ยกี่คนเพราะว่าอย่างนี้ครับสมมุตินะครับว่าตอนนี้เราตั้งโจทย์ที่8ล้านคนนะครับปีนี้นักท่องเที่ยว8ล้านคนเนี่ยนะครับถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเขามาเที่ยวแค่2ล้านนะครับ เอา8ลบ2เนี่ยก็เหลืออีก6ล้านเนี่ยก็แสดงว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะมีเงินจากคนมาเที่ยวเนี่ยนะนักท่องเที่ยวเนี่ย8ล้านคนเนี่ยจาก6ล้านคนที่เหลือเนี่ยมาเที่ยวเนี่ยจะมีเงินจาก6ล้านนี่นะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าก่อนหน้านี้เนี่ย นักท่องเที่ยว8ล้านคนเนี่ยมาเที่ยวไปแล้วเนี่ย6ล้านคนก็แสดงว่าปลายปีถ้ามันจะมาเที่ยวเขาจะมาเที่ยวเนี่ยก็เหลือแค่2ล้านนะครับเงินก็จะเข้ามาปลายปีแค่2ล้านนะครับอันนี้แหละครับที่ผมอยากว่าเฮ้ยมาคำนวณกันว่าให้มันต่อไปมันจะมีรายได้เข้ามาในปลายปีเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แล้วตอนนี้นะครับรัฐบาลก็มีนโยบายนะครับให้ส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศเนี่ยนะครับให้ไทยเที่ยวไทยช่วยกันเที่ยวนะครับเดี๋ยวผมจำชื่อโครงการไม่ได้แล้วไปอ่านอีกที โครงการเที่ยวปันสุขนะครับก็คือเชิญชวน คนไทยนะครับเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยนะครับรัฐบาลก็ออกสนับสนุนค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่อะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับให้ส่วนหนึ่งนะครับแต่โครงการนี้ท่านต้องออกเงินเองนะครับไปเที่ยวนะครับรัฐบาลสนับสนุนบางส่วนนะครับ ก็ในฐานะผมสมศักดิ์เป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะครับก็วิงวอนท่านทั้งหลายนะครับถ้าท่านทั้งหลายพอจะมีสตุ้งสตางค์ไปเที่ยวเนี่ยนะครับขอความกรุณานะครับช่วยกันไปเที่ยวเถอะนะครับไปเที่ยวในจังหวัดใกล้ไกลก็แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข ของตัวท่านนะครับถ้าท่านมีรถท่านอยู่สภาพดีก็ไปเที่ยวไกลหน่อยถ้าไม่มีรถก็เที่ยวกันใกล้ๆเนี่ยนะครับแต่ไปถึงนะครับก็ใช้จ่ายกัน ในพื้นที่ให้มากนะครับก่อนจะกลับก็ซื้อข้าวซื้อของฝากมาให้เยอะๆเลยนะครับเอามาแจก เพื่อนบ้านมาแจกเพื่อนๆนะครับเงินทองเนี่ยมันก็จะได้อยู่ในประเทศจะ ได้เข้าไปใช้จ่ายนะครับเงินทองก็อยู่ในประเทศนะครับทางชุมชนเขาก็เอาเงินพวกนี้ไปนะครับเอาไว้ใช้จ่ายกันต่อไปนะครับ อยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าการที่คนไทยไปเที่ยวในเมืองไทยด้วยกันเองเนี่ยก็เป็นสิ่งดีนะครับไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับเงินทองมันจะได้อยู่ในประเทศให้นานๆที่สุดเลยนะครับ แต่ประเด็นมันคือไอ้เงินที่คนไทยไปเที่ยวด้วยกันเองเนี่ยมันไม่ใช่รายได้ส่วนใหญ่ของการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ รายได้ส่วนใหญ่ของการท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยมันมาจากคน ต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นจีนอเมริกายุโรป อะไร ญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันเป็นคนมาจากต่างชาติ แล้วตอนนี้เนี่ยนะครับเราปิดประเทศนะครับเราไม่ให้คนต่างชาติเข้ามาเนี่ยนะครับ เงินทองที่เคยได้รับมหาศาลเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับหรืออย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับเราคาดว่าจะมีปีนี้มาเที่ยว8ล้านเนี่ยไอ้ที่เหลือจาก ยังไม่ได้มาเที่ยวเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะมาได้เมื่อไหร่นะครับเพราะว่านโยบายการปิดประเทศของเราไม่ให้ชาวต่างชาติเข้ามาเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวไม่เข้ามาไม่ได้เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยไอ้เงินทองพวกนี้มันจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับมากน้อย เพียงไหนก็ไม่รู้ยังกลับมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลยเพราะว่า ตอนนี้อย่างที่บอกนะครับการระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ยในรอบๆบ้านเราในรอบโลกเนี่ยก็ยังมีเยอะไปหมดนะครับตอนนี้เนี่ยผู้บริหารประเทศนะครับรัฐบาลก็ผมว่ายังไม่กล้าเปิดเพราะสถานการณ์มันไม่ดีอย่างเงี้ยเปิดมาเนี่ยมันก็เอาเชื้อมาแพร่พวกเราเนี่ยนะครับอันตรายหนักเข้าไปอีกเนี่ยนะครับงั้นไอ้เงินทองที่คาดหวังว่าจะมาจากการท่องเที่ยวเนี่ย ก็ยังคาดหวังได้ยากนะครับไปได้ยาก แล้วอย่างที่ผมเคยบอกไว้ในหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะครับว่า การระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะครับมันจะทำให้ มีผลกระทบเศรษฐกิจเนี่ยอยู่อย่างน้อยนะครับ 2-3 ปีเลยนะครับ ตอนนี้นะครับแทบจะทุกสถาบันทุกกูรูที่รู้ต่างผู้รู้จริงรู้ไม่จริงบ้างเนี่ยนะครับต่างๆเนี่ยพูดเหมือนกันเลยนะครับว่าตอนนี้เชฟของเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยมันน่าจะเป็นรูปตัว U นะครับรูปตัว U ตัวใหม่อย่างนี้นะครับแล้วก็ฐานกว้างๆนะครับเพราะว่า ตอนนี้นะครับ คาดว่าปีหน้าจะมี อะไรว่าวัคซีนออกมานะครับมาแก้เชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะครับ ปีหน้าแต่ก็ไม่รู้ว่าปีหน้าเนี่ยคำว่าปีหน้ามันจะเป็นต้นปีกลางปีปลายปี ไม่แน่ใจนะครับหลังจากฉีดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องรอฟื้นฟูกันอีกนะครับพวกนี้ใช้เวลาทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับบรรยากาศตอนนี้ของเราเกิดอะไรขึ้นนะครับหลายๆกิจการเนี่ย สู้กันเต็มที่มาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับตอนนี้หมดแรงแล้วนะครับปิดกิจการไปเลิกจ้างคนตกงานกันนะครับหลายๆคนหลายๆบริษัทใหญ่เนี่ยครับยังสู้ไหวยังมีกำลังอยู่นะครับ แต่ก็ต้องปลดคนงานออกนะครับจำนวนหนึ่งนะครับมากบ้างน้อยบ้างนะครับ แล้วทำยังไงต่อไปแล้วครับ ตอนนี้ถ้าท่านเป็นแรงงานที่ตกงานนะครับไม่ว่าจะตกงานก่อนหน้านี้หรือตกงานก่อนตอนนี้เนี่ยนะครับผมบอกอย่างนี้นะครับผมไม่ได้ปากเสียนะครับแต่ว่าโอกาสที่ท่านจะหางานใหม่เนี่ย ค่อนข้างยากเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้อาจต้องใช้เวลานานกว่าเดิมนี่นะครับค่อนข้างเยอะนะครับเพราะบรรยากาศตอนนี้อย่างที่บอกนะครับมันเป็น บรรยากาศของการปิด กิจการบรรยากาศของการเลิกจ้างมันไม่ได้อยู่บรรยากาศของการจ้างงานเลยนะครับงั้นถ้าท่านตกงานตอนนี้นะครับก็โอกาสที่ท่านจะตกงานยาวๆเนี่ยก็เป็นไปได้สูงนะครับแล้วก็ด้วยการมาของเทคโนโลยีนะครับตอนนี้ถ้าอ่านหนังสือพิมพ์หรือดูข่าวทีวีเนี่ยตอนนี้นะครับบริษัทพวกไฮเทคต่างๆพวกพัฒนาซอฟต์แวร์พัฒนาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยพยายามพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆนะครับออกมานะครับออกมาทำงานแทนคนนี่นะครับต้องบอกครับพัฒนาว่า ออกมาทำงานแทนคนเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถึงแม้โควิด -19 เนี่ยการระบาดมันจะหายไปนะครับแต่ท่านอาจจะไม่มีงานทำนะครับเพราะว่าตำแหน่งงานของท่านเนี่ยอาจจะถูกทดแทนด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆก็ได้นะครับ เอา มาถึงตอนนี้แล้วจะอยู่ยังไงกันดีเนี่ยนะครับหลายๆท่านเพิ่งตกงานมาเงินทองยังมีได้เงินชดเชยก็อาจจะรู้สึกยังไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าท่านตกงานมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับตกมาตั้งแต่ต้นปีอาจจะอยู่ในธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยครับผลกระทบและตกงานมาเนี่ยนะครับ ตอนนี้เงินทองร่อยหรอไว้แล้วนะครับหลายๆท่านตอนนี้เนี่ยอยู่ด้วยเงินเยียวยารัฐบาลนะ 5,000 นะครับที่รัฐบาลแจกหน้านี้ 5,000 5,000 3 เดือนเนี่ยนะครับ ต้องเรียนท่านอย่างนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ วันนี้เราอยู่วันที่ 26 มิถุนายน 2563 เนี่ยนะครับ เงินที่รัฐบาลจะแจกเยียวยา 5,000 เนี่ย จะแจกเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย งวดสุดท้ายแล้ว ส่วนใหญ่จะได้เดือนนี้เป็นงวดสุดท้ายแล้ว หลังจากนี้ไม่มีเงินตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย ดำรงชีวิตกันยังไงครับ ท่านทั้งหลายนะครับ ท่านจะดำรงชีวิตกันยังไงดีนะครับ แล้วถ้าท่านเป็นนอกจากดำรงชีวิตกันยังไงดีนะครับ แล้วถ้าท่านมีหนี้สินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้าน ผ่อนรถยนต์ ผ่อนบัตรเครดิตหรืออะไรหนี้สินส่วนตัวต่างๆเนี่ยนะครับ หลายๆแบงก์ก่อนหน้านี้นะครับเขาให้ผ่อนผันนะครับ ให้ระยะเวลาผ่อนผันนะครับ 3 เดือนนะครับ บางเดือนบางแบงก์ก็ดีให้ 6 เดือนนะครับ แต่บางแบงก์เนี่ยให้ 3 เดือนนะครับ หมายความว่ายังไง ถ้า 3 เดือนเนี่ยครับ เดือนนี้ก็เดือนสุดท้ายนะครับ เดือนหน้าต้องจ่ายหนี้เขาแล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้เอาเงินที่ไหนมาจ่ายครับ เงินจะกินก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ 5,000 เดือนนี้เดือนสุดท้าย เดือนหน้าไม่มี แล้วต้องจ่ายหนี้อีก โอ้โห หนักหนาสาหัสเลยนะครับ แล้วหันซ้ายหันขวาเนี่ย จะไปพึ่งใครครับ จะพึ่งรัฐบาลเหรอครับ ต้องบอกนะครับ ตอนนี้ เท่าที่ฟังข่าวนะตอนนี้นะครับ รัฐบาลไม่มีนโยบายมาแจกสตุ้งสตางค์แล้วนะครับประเภท 5,000 1อะไรก็แล้วแต่โครงการที่ก็แจกทั้ง ทั่วไปแจกทั้งชาวนาแจกอะไรเนี่ยรู้สึก เท่าที่อ่านดูไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีอะไรโครงการอะไรเดี๋ยวอ่านอีกทีจำไม่ได้ เที่ยวปันสุขเนี่ยที่รัฐบาลกำลังส่งเสริมให้คนเราไปท่องเที่ยวนะครับ แล้วอีกโครงการนึงก็คืออะไรโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจ400,000 ล้านเนี่ย400,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับเท่านั้นเองเท่าที่เห็นเป็น2โครงการหลักเนี่ยนะครับ แล้วก็ไอ โครงการอื่นเนี่ยนะครับแจกเงินแจกทองเนี่ยอย่างที่เราคาดหวังว่าเดี๋ยวรัฐบาลจะต้องมาแจกนะครับในฐานะในสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย ตอนนี้ไม่มีนะครับ ตอนนี้ไม่มีนะไม่มี ย้ำนะครับผมไม่รู้อ่านแล้วไม่เจอเนี่ยนะครับ ถ้าท่านมีช่วยบอกผมหน่อยนะครับ แต่รู้สึกว่าจะไม่มีนะครับ โอ้โห แล้วจะทำยังไงกันนะครับ ต้องเรียนท่านแบบนี้นะครับว่า เศรษฐกิจไทยในปี 2563 ณ ขณะนี้นะต้องบอกจริงๆนะครับ น่ากลัวจริงๆนะครับ แล้วยิ่งมองไปอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับ ก็เห็นแต่ความท้าทายที่มันน่ากลัวทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ยังไงก็ตั้งสติดีๆนะครับ ตอนนี้ถ้าท่านมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ ต้องตั้งสติพยายามแก้ไขปัญหานะครับ เขาบอกว่าอะไรเนี่ยสติทางพระนะครับอะไรสติมาปัญญาเกิดนะครับ ต้องเรียกสตินะครับแล้วถึง เพื่อจะให้ปัญญามานะครับ หาวิธีแก้ไขนะครับ ก็ยังไงผมขอให้ทุกท่านโชคดีในสถานการณ์เช่นนี้นะครับ วันนี้ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านต้องการแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หรือถ้าจะติดต่อผมเป็นส่วนตัวนะครับ อยากจะพูดคุยกันส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอสังหาริมทรัพย์ หรือแลกเปลี่ยนทัศนคตินะครับ ก็แอดไลน์มาคุยกันนะครับ มาเป็นเพื่อนกันนะครับ มาแลกเปลี่ยนทัศนคติกันนะครับ ตอนนี้ถ้าอะไรที่ผมสมศักดิ์พอจะช่วยท่านได้ แนะนำท่านได้เนี่ย สมศักดิ์ก็ยินดีนะครับแอดไลน์มาคุยกันนะครับ อย่าโทรมานะครับ ขอความกรุณานะครับ อย่าโทรมาแอดไลน์ดีกว่านะครับ แล้วถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านบ้างนะครับ ถูกใจท่านนะครับ ก็ขอความกรุณานะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมานำเสนอต่อไปนะครับ นี้กราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ